ดีสวีดัดรอดฟอดค่ะวันนี้ก็
พอพอ หนึ่งเนียเกียร์สองกองเสียเกียร์กูเป็น
โอเคดีเงียบ โอเคค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณเช่นเคยนะคะสัมภาษณ์คุณดีมีหัวขึ้นด้วยนะคะล้อเล่นนะคะ วันนี้เราก็จะมาวาดค่ะอันนี้ก็วาดไปได้เยอะพอสมควรมันไม่เยอะตรงไหนเลย <laughs> แป๊บนะคะโอเคค่ะเราก็ต้องทำผมปิดตาไอ้เกิน โอเคทำผมวันนี้คุณดีม
นั่นแหละค่ะ
ระบายก่อนนะ เราจะทำทีละขั้นตอนนะคะก็จะไม่ค่อย ก็ระบายไปเรื่อยๆนะคะ ได้ดีได้ดีได้ดีได้ได้ไป โอเคค่ะคุณดีม
แป๊บนึงขอเล่นเกมก่อน แกจะตาย
ทำไมต่อ
แล้วก็วาดตรงผมด้านเนี้ยอีกด้าน
แบบ
แล้ว อ่ะผมวัดผมด้านเนี้ยปุ๊บปุ๊บเนี่ย
อันไหนนะ
อย่างเงี้ยปุ๊บ
ตรง
นั่นแหละ
หูกระต่ายสีอะไรอะ
สีแดง
ตาแดงหมดเลยอีดอกเอ้ย จะทนได้ไหมเนี่ยโอ้ย ก่อน เฮ้ย ค่ะยังไงต่อ
อืมแล้วก็หูกระต่ายตรงหูฟังใกล้ๆหูฟัง
หูฟัง
ใครก็ได้ช่วยดูที
อ๋อรู้แล้วแป๊บนะคะคุณดี
นั่นแหละนั่นแหละขอบคุณโอ้เจ้าขอบคุณ
โอเคไหมคะคุณดีมเนี่ยเนี่ยคุณดีมเนี่ยผมผมจะเป็นอย่างเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แอะตายคนดู อากาโซเซมาสอากาโซเซมาส อากาโซเซมาส อากาโซเซมาคาราชิตูที
เกดโซเซมาส
อากาโซเซมาสอากาโซเซมาสตูทีมีใครอยู่ไหมกาโซเซมาสโซเซมาสโคเคมาโคเคมาโคเคมาโคโคโคเฮมาโคโคโคเฮมาโคโคโคเฮมา เต โตเฮมา โต
เออชิต บอกเลยยากที่สุดเลยของดีมเนี่ยนี่ อีอ๋อ
แป้กินเสร็จแล้วก็เอาขวดเก็บสิ
ยังไม่เสร็จเลย ดีเนี่ยโรซ่าชาร์จเราดิมันชาร์จไม่ค่อยเข้านะเว้ย <gasps> โอ้ shit โอ้ shit shit
อะไรวะไอ้อะไรวะไอ้เพกเพกมันมาจากไหนวะ วะ อุ้ยเมื่อกี้อะไรวะ
อยากได้รูปไหนคะ
ไม่มีรูปสวยๆเลยอ่ะ
สกุระ
เอาจะตายจะตาย อืม
อ้าว เราจะ ซากุระซากุระ ซาซากุระ
ก็คือเราเราอยากได้แบบเป็นแบบสีแดงเต็มเต็มไม่ใช่เป็นสีแล้วอะ ไม่เอาก็อืม ไม่เอาไม่เอามึงโบราณโบราณเกิน ไม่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  สวยมังกรคือ อ้าดำดำมอง เราจะตาย ตัวเราลงมายังเนี่ย ทำไมตัวเราแทรกไม่ได้
แทรกไม่ได้ ไม่ได้อะเดม
ฮะ
งั้นเดี๋ยวบันทึกก่อนตกแต่งเออให้เรารู้แล้ว เจ็บ โอ้เจ็บโอ้เจ็บ โอ้เจ็บ โอ้
อะไร ตายกล้อง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่เราว่าหรือไงเนี่ยฮะ โอ้โหโอ้โห อู้ อู้มันได้ไงเนี่ย ปิด ไม่มีชื่อก็ดี
ชื่อเคเคดี นี่เคไม่ต้องเขียนเคเคพิมพ์ใหญ่เคเคพิมพ์เล็ก
ไหนวะไหนวะ เค เค เป็นวรรค
ไม่รับ
D นะ
D D E R
E R A A
M
A
A
M
M นั่นแหละ
โอเคค่ะใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะคะบ๊ายบาย